สิบห้าซอง กาแฟแพรรี่ดูแลสามด้าน นะคะ มีบริการปลายทาง สำหรับกาแฟ นะคะ ช่วยอุดหนุนหน่อย ถ้าคนละหนึ่งออเดอร์ขอแค่สักสามสี่ออเดอร์พอ สามสี่ออเดอร์สำหรับค่ำคืนนี้ นะคะเดี๋ยวจะไลฟ์จอยๆ ใครที่เพิ่งเข้ามากดติดตามช่องนี้ให้หนูด้วยนะ เพจ วันนี้เจ้าสาวสีชมพูสวยมากขอบคุณค่ะ หนึ่งกล่องมีสามสูตรนะคะเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพ ดูแลสุขภาพสามด้านค่ะ นี่ อันนี้มีคอลลาเจนไดเปปไทด์แอลกลูตาไทโอน อันนี้มี โคเอนไซม์ คิว สิบ เบต้ากลูแคน ลูทีนจิงโกะ หนึ่งกล่องมีทั้งสามสูตรเลยนะคะ เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพ no sugar no sugar ไม่มีน้ำตาลไม่มีครีมเทียม ใช้สารสกัดจากน้ำมันมะพร้าวนะคะ นะคะเผ็ดจริง เออ อยากให้กินนะกาแฟเพื่อสุขภาพจริงๆวัยทำงานทานได้ผู้สูงอายุทานได้นะคะ ไม่มีน้ำตาลหนึ่งซองน้ำตาลน้อยกว่าหนึ่งกรัม ใช้ชูการโรสให้ความหวานแทนน้ำตาล สนใจกดตะกร้าได้เลย มีบริการปลายทางด้วยนะคะ มีบริการปลายทางได้ด้วย กาแฟใช้ผงกาแฟโรบัสต้าแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะขอบคุณสำหรับคำสั่งซื้อนะคะขอบคุณค่ะ อืม อยากให้กินกัน โปรถูกมากเลยนะคะ สามกล่องมีโปรเก้าร้อยบาทอะโคตรถูกเลย จัดโปรปีใหม่ โปรปีใหม่เก้าเก้าเก้า โปรหลังปีใหม่ถูกกว่าอีกเหลือแค่เก้าศูนย์ศูนย์ โปรหลังปีใหม่ถูกกว่าโปรปีใหม่ นะคะ สนใจกดตะกร้าได้นะคะขอบคุณค่ะ สนใจกดตะกร้าได้ ไม่ได้ขยันแล้วค่ะขายไป ขายไปคุยไป ขายของไป ขอแค่หนึ่งออเดอร์นะคะ ไป คนละหนึ่งออเดอร์อย่าลืมชำระเงินด้วยนะคะมีบริการปลายทางด้วยนะ มีบริการปลายทาง กาแฟแพรรี่ <coughs> กาแฟสำหรับคนรักสุขภาพนะคะ อืม ไป สวัสดีเจ็ดร้อยคนนะคะเคาะจอเคาะใจให้ด้วย เจ็ดร้อยคนเคาะจอเคาะใจให้ด้วยนะคะ เปิดเจอคลิป อะไรวะ เปิดไปเจอคลิปยี่สิบหก เดือนที่แล้วคืออะไร คลิปอะไรครับพี่ คลิปอะไร คลิปดิฉันทำอะไร ไม่รู้เรื่องเลย คลิปดิฉันทำอะไร อย่าลืมเคาะจอเข้าใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีหกร้อยกว่าท่านนะคะ สวัสดี ขอบคุณสำหรับสามหมื่นใจ สามหมื่นใจ อืม นี่เชฟ กดตะกร้าได้นะคะ ขอคนละหนึ่งออเดอร์นะคะ ใครที่เอ็นดูกัน พี่สายลมคะหนึ่งกล่องมีทั้งหมดสิบห้าซองนะคะ กาแฟมีสามสูตร เป็นกาแฟที่ไม่เหมือนใคร เพราะว่าหนึ่งกล่องมีถึงสามสูตร สูตรแรกเป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์แอลกลูตาไทโอนนะคะ ดูแลผิวผมเล็บ กระดูก สูตรที่สองมีโคเอนไซม์ คิว เท็น เบต้ากลูแคน ดูแลเรื่องของภูมิคุ้มกันและการซ่อมแซมเซลล์นะคะ สูตรที่สามมีส่วนผสมของลูทีนกิงโกะ ดูแล สายตา และสมอง นะคะ โอ้ยเผ็ด เผ็ดมาก กดตะกร้าเลยค่ะ ขอสักสองสามออเดอร์พออะ ไม่เอาเยอะ ขายกันน้อยๆนะคะ เออ ขายกันน้อยๆค่ะ ไม่เอาเยอะ อืม อืมเนี่ย <laughs> เบื่อผู้ชายค่ะ ผู้ชายแบบผู้ชายโซเชียลเบื่อมาก แพรเบื่อผู้ชายโซเชียลค่ะ มีแต่ผู้ชายโซเชียลเบื่อมากเลย ช่วยกดตะกร้าหน่อยนะคะ ช่วยกดตะกร้า อุดหนุนกาแฟหนูด้วยนะคะทุกคน ทานน้ำอุ่นแล้วหายเผ็ด อืม นะคะ น้ำอุ่นช่วยได้แต่กาแฟช่วยกว่านะคะ กาแฟใช้ผงกาแฟโรบัสต้าแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ผงแต่งกลิ่นเลียนแบบกาแฟนะคะ ทำอย่างดีเป็น food grade นะคะ กาแฟเป็นกาแฟแบบ food grade อย่างดีไม่ดีไม่ขายนะคะ แล้วก็ packaging ก็ ทำอย่างดีออกแบบอย่างดีนะคะ สำหรับสายรักสุขภาพเลยนะคะ มีโปรสามกล่องที่ถูกมากที่จัดโปรหลังปีใหม่ก็คือสามกล่องเก้าร้อยนะคะ จาก หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ถูกกว่าโปรปีใหม่อีก ถูกกว่าโปรปีใหม่อีกนะคะ โปรปีใหม่เก้าเก้าเก้า อันนี้โปรหลังปีใหม่ จัดโปรหลังปีใหม่ถูกกว่าปีใหม่อีก มีบริการปลายทางด้วยนะคะ ชำระเงินปลายทางได้ ขอ เอฟ ซี ช่วยอุดหนุนหน่อยสัก สัก สองสาม ออเดอร์ก็ได้อะสัก สองสาม ออเดอร์ นะคะ สัก สองสาม ออเดอร์ สนใจกดตะกร้าได้นะคะ มีบริการปลายทางด้วย มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ เปิดได้เฉพาะสำหรับกาแฟ เพราะว่ามันเวลาลูกค้าเวลาสินค้ามีปัญหาแล้วตีกลับก็สินค้าไม่เสียหายนะคะ แต่ปลาอินทรีไม่มีบริการปลายทางนะคะ ยังสามารถสั่งได้ นะคะ อืม กดตะกร้าได้เลยนะคะ กดตะกร้าได้เลย ใครที่ทานกาแฟอยู่แล้ว ใครที่เป็นคอกาแฟทานกาแฟอยู่แล้ว อยากดูแลสุขภาพ อยากดูแลสุขภาพกินกาแฟอยู่แล้วนะคะ อยากดูแลสุขภาพเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพทานกาแฟแล้วได้สารสกัดตัวบำรุงสุขภาพทั้งสามด้านเลยดูแลสามด้าน สูตรที่หนึ่งคอลลาเจนไดเปปไทด์แอลกลูตาไทโอนดูแลผิวผมเล็บ กระดูกสารสกัดแต่ละอย่างนี้เลือกอย่างดีพรีเมียมทั้งหมดนะคะ โคเอนไซม์ คิว สิบ เบต้ากลูแคนอันนี้ช่วยเรื่องภูมิคุ้มกันซ่อมแซมเซลล์ อันนี้ลูอาลูทีนกิงโกะ ดูแลเรื่องสายตาและสมอง สามสูตรจะมีรสชาติต่างกันนะคะจะทำให้การกินกาแฟของคุณเนี่ยเปลี่ยนไปจากเดิมนะคะ สูตรที่หนึ่งที่เป็น ที่เป็นคอลลาเจนจะหอมกลิ่นสตรอเบอรี่นะคะเพราะว่าใส่ผงสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่มีวิตามินซีสูงนะคะอันนี้จะช่วยเรื่องผิวนะคะ เบต้ากลูแคนจะหอมกลิ่นเห็ดหลินจือ นะคะเพราะว่ามีสารสกัดจากดอก จากเห็ดหลินจือ ลูทีนกิงโกะจะหอมกลิ่นดอกดาวเรืองนะคะเพราะว่ามีสารสกัดจากดอกดาวเรืองสามสูตรกลิ่นจะไม่เหมือนกันแต่หอมหมดทั้งสามสูตรเลย รสชาติเป็นกาแฟคล้ายๆกาแฟ three in one นะคะเป็นออกแนวคาปูนะคะไม่อ่อนแล้วก็ไม่เข้มเกิน รสชาติกลางๆทานง่ายหอมด้วยและประกันเรื่องความหอมและความอร่อยและที่สำคัญได้เรื่องสุขภาพ นะคะไม่มีน้ำตาลเลยนะคะ no sugar no sugar no ครีมเทียมนะคะใครที่ทานกาแฟแล้วอยากได้เรื่องสุขภาพแนะนำให้ทานกาแฟแพรรี่ นะคะกดตะกร้าได้เลยนะคะ นี่ปักหมุดให้เรียบร้อยแล้วสามารถกดตะกร้าน่าทานค่ะกาแฟพี่ช่วยอุดหนุนหนูหน่อยนะ ช่วยอุดหนุนหนูหน่อยโดยเฉพาะโปรสามกล่องอะถูกมากหนูขายแค่เก้าศูนย์ศูนย์เองจัดโปรตกตกซองละยี่สิบบาทนะถ้าเทียบกับเรากินกาแฟ กาแฟสดอะแก้วหนึ่งหกสิบเจ็ดสิบอันนั้นไม่ได้สุขภาพเลยนะแล้วก็ราคาแพงนะดื่มครั้งเดียวเหมือนกัน แต่อันนี้ซองหนึ่งตกแค่ยี่สิบบาท อ่าเท่ากับพี่กินกาแฟหนูได้สามซองนะ ดูแลทั้งสามด้านเลยนะบอกให้ เออถ้าใครที่เป็นแบบสายแบบทานกาแฟอยู่แล้วแนะนำกาแฟเพื่อสุขภาพเถอะกินแล้วได้เรื่องสุขภาพด้วย นะคะ ใครมีปัญหาเรื่องสายตาไหมอยู่จอโทรศัพท์เยอะๆ กับเรื่องใช้สมองเยอะๆมีอาการเริ่มเบลอไหมเริ่มเบลอไหมทำงานเยอะทำงานอะไร อ่ะจัดไป นะคะห้าร้อยเก้าสิบสามท่านสวัสดีค่ะกดตะกร้าได้เลยนะคะ สามารถกดตะกร้าได้เลยสามารถกดตะกร้าได้เลยขอบพระคุณค่ะสามารถกดตะกร้าได้เลย สนใจสามารถกดตะกร้าได้เลยนะ คะหกร้อยท่านที่ดูอยู่หรือสนใจก็สอบถามได้เลยมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้า มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ สนใจสามารถกดตะกร้าได้เลย สองกล่องแปดศูนย์ศูนย์นะคะ หนึ่งกล่องสี่ร้อยห้าสิบบาทแต่สองกล่องคิดแค่แปดศูนย์ศูนย์นะคะนะคะมีบริการปลายทางด้วยลดเกือบหนึ่งร้อยบาทหนึ่งกล่องมีสิบห้าซองค่ะ หนึ่งกล่องมีสิบห้าซองและหนึ่งกล่องมีสามสูตร หนึ่งกล่องมีสิบห้าซองและหนึ่งกล่องมีสามสูตร สูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามอยู่ในหนึ่งกล่องเลย คุณจะได้กินกาแฟที่ดูแลสุขภาพถึงสามด้านนะคะสูตรหนึ่งมีห้าซองในกล่องหนึ่งมีสูตรละห้าซองทั้งหมดมีสิบห้าซองในหนึ่งกล่อง นะคะเป็นเกรดพรีเมียมนะ ไม่ใช่กาแฟ three in one ที่คุณไปกินตามท้องตลาดนะคะไม่ใช่กาแฟโบราณนะคะเป็นกาแฟพรีเมียม ที่ใส่สารสกัดแล้วก็ตัวบำรุงสุขภาพเป็นกาแฟที่คุณทานกาแฟแต่คุณได้บำรุงสุขภาพด้วยทุกวันที่สำคัญไม่มีน้ำตาลนะคะหนึ่งซองให้ความหวานน้อยกว่าหนึ่งกรัม นะคะ no sugar แล้วก็ไม่มีครีมเทียมใช้สารสกัดจากน้ำมันมะพร้าวนะคะ สามารถ กดตะกร้าได้เลย ไม่ดีไม่เอามาขายนะคะมั่นใจว่าดีก็เลยเอามาขายนะคะทุกคนสามารถกดตะกร้าได้เลย กดตะกร้าได้เลยกดตะกร้าได้เลยวันนี้ขายกาแฟทั้งคืนนะเอา ขายกาแฟทั้งคืนนะเอาเอาให้มันครบหนึ่งร้อยตะกร้าอ่ะดูที่มันจะขายได้ไหม <laughs> มาค่ะ กดตะกร้าเลยนะคะมีโปรถูกมากสามกล่อง สามกล่องแค่เก้าร้อยบาทสามกล่องเก้าศูนย์ศูนย์นะคะสามกล่องเอาไปเลยเก้าศูนย์ศูนย์ เก้าศูนย์ศูนย์นะคะจาก หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด จาก หนึ่งพัน สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด น้องจุดๆไปไหนคะขอโทษที่ไม่รู้ไม่รู้มึงก็ไปตามข่าวสิมึงไม่ต้องมาถามไม่รู้มึงก็ไปตามข่าวสิมึงมีเงินเติมเน็ตมึงปัด TikTok มามึงก็เจอแล้วมึงเป็น เอฟ ซี กูจริงปะเนี่ย นี่ขึ้นฮอตแล้วนะคะทุกคนขึ้นฮอตแล้ว ขึ้นฮอตแล้วนะคะเอากาแฟไปกินก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวบอกว่าอยู่ไหนนะคะ สามารถสั่งกาแฟไปทานก่อนได้เลยนะครับ ถ้าใครที่มีงบจำกัดก็เอาหนึ่งกล่องก็ได้นะครับโปรมีทั้งหนึ่งกล่องสองกล่องแล้วก็สามกล่องแต่ถ้าสามกล่องถูกมากเลยนะคะยิ่งซื้อเยอะยิ่งถูกนะคะโปรสามกล่องเหลือแค่เก้าศูนย์ศูนย์ เก้าศูนย์ศูนย์เท่านั้นเองจาก หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ขายแค่เก้าศูนย์ศูนย์ลดลดเกือบหกร้อยบาทนะคะ เป็นโปรหลังปีใหม่อยากให้ทุกคนได้ลองไปกินกันจะได้สากลับมาซื้อซ้ำอีกไม่เป็นไรได้กำไรน้อยหน่อยไม่เป็นไรนะคะ แต่อยากให้ทุกคนได้กินกันกดตะกร้าและอย่าลืมชำระเงินด้วยนะคะ ขอคนอุดหนุนสักคนละออเดอร์นะคะคุณลูกค้าค่ะ ดึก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 ขอคนละหนึ่งออเดอร์นะคะไม่สบายหรือเปล่าเสียงเปลี่ยนเปลี่ยนนิดนึงค่ะเพราะว่าวันนี้ ตื่นเช้า วันนี้งานเช้าไปงานแต่งน้องสาวมานะคะตั้งแต่เช้าเลยวันนี้ อืม งานเยอะไม่กลัวนะคะกลัวงานเช้า งานเยอะไม่กลัวค่ะกลัวงานเช้า ขอบคุณสำหรับสองคนที่กำลังกดสั่งซื้อนะคะ อ่าเอาโปรสามกล่องไปจะถูกมากเลยนะพี่สามกล่องเหลือแค่เก้าศูนย์ศูนย์เท่านั้นเองจากลดจากโปรปีใหม่นะโปรปีใหม่ขายเก้าเก้าเก้าแต่ตอนนี้จัดโปรหลังปีใหม่เพิ่งเปิดตะกร้าจัดโปรเปิดตะกร้าจัดโปรเปิดตะกร้านะคะเหลือแค่เก้าศูนย์ศูนย์เท่านั้นเองนะคะ สนใจกดตะกร้าและชำระเงินได้เลยนะคะสนใจกดตะกร้าและชำระเงินได้เลยนะคะขอบคุณค่ะโกโก้เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าจะทำนะคะที่คิดว่าจะทำอะไรนะตัว ชานมนะคะว่าจะทำชานมอยู่แต่ตอนนี้ขอขายกาแฟไปก่อนนะคะขอบคุณสำหรับคำสั่งซื้อนะคะขอบคุณค่ะ กดสั่งซื้อได้เลยนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ เอาโปรสามกล่องไปเลยถูกนะคะเอาโปรสามกล่องไปเลยถูกมาก นะคะเอาโปรสามกล่องไปเลยค่ะถูกมาก โปรสามกล่องจะถูกมากนะคะ จาก หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด จาก หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เหลือแค่ เก้าร้อย นะคะได้กาแฟไปเลยสามกล่องทั้งหมดสี่สิบห้าซองถ้าคิดเฉลี่ยตกซองละยี่สิบบาทนะคะ ตกซองละยี่สิบบาทถือว่าถูกมากนะคะกับกาแฟเกรดพรีเมียมแบบนี้เลือกอ่าส่วนผสมแล้วก็สารสกัดทั้งหมดเป็นตัวพรีเมียมทั้งหมดเลยนะคะทำอย่างดีกล่องก็รักชูมาก นี่ นี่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 นะคะอันนี้ ตัวนี้ตัวนี้เป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์แอลกลูตาไทโอนนะคะตัวนี้จะช่วยเรื่องผิวผมเล็บกระดูกนะคะอันนี้โคเอนไซม์ คิว สิบ แล้วก็เบต้ากลูแคนนะคะจะช่วยเรื่องของ ภูมิคุ้มกันและการซ่อมแซมเซลล์นะคะ นี่อันนี้ลูทีนกิงโกะนะคะดูแลเรื่องสายตาแล้วก็สมองเป็นกาแฟที่เหมาะสำหรับคนที่วัยทำงานแล้วก็เป็นผู้สูงอายุที่ทานกาแฟอยู่แล้วแต่อยากทานกาแฟที่เพื่อสุขภาพนะคะกาแฟทางเลือกนะคะแนะนำกาแฟแพรรี่เลยนะคะทุกคนค่ะ แนะนำกาแฟแพรรี่เลยตอนนี้ขึ้นฮอตแล้วนะคะสามารถกดตะกร้าได้เลยกดตะกร้าและอย่าลืมชำระเงินด้วยนะคะขอสักคนละหนึ่งออเดอร์นะคะสำหรับใครที่ใจดีแล้วก็อยากอุดหนุนกันนะคะหลังปีใหม่ นะคะหลังปีใหม่นะคะเจ๊จ้อ confirm ให้เจ๊จ้อไปกินนะเดี๋ยวจะส่งให้แกกินอีก เดี๋ยวจะส่งให้แกกินอีก เดี๋ยวจะส่งให้แกกินอีก เพิ่งเปิดตะกร้าใน TikTok นะคะเพิ่งเปิดตะกร้าใน TikTok ก็เลยมาจัดโปรลดราคาให้เพราะว่าอยากให้ลูกค้าเอาไปลองทานกันนะคะ เอาไปลองทานดูก่อนเดี๋ยวติดใจแล้วค่อยมาซื้อซ้ำ นะคะเออไม่ติดเลย แม่หายไวๆนะคะเสียงเปลี่ยนขอบคุณค่ะเออพูดเรื่องเสียงเปลี่ยนว่าจะกินอันนี้แต่ว่าจำไม่ได้ว่ากินไปหรือยังไม่เป็นไร <coughs> นะคะทุกคนค่ะช่วยกดตะกร้าด้วยนะคะสักคนละหนึ่งออเดอร์นะคะสักคนละหนึ่งออเดอร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอสักหนึ่งออเดอร์นะคะกาแฟแพรรี่นะคะใครสนใจ กดตะกร้าได้เลยนะคะขอบคุณค่ะห้าร้อยกว่าท่านที่ดูอยู่ขอจอเข้าใจให้ด้วยได้นะคะขอจอเข้าใจให้ด้วยได้นะคะห้าร้อยหกสิบสามท่านที่ดูอยู่ขอจอเข้าใจให้ด้วยนะคะคิดว่าไม่มาแล้วมาค่ะมาช้าแต่มานะมาดึกนิดนึงแต่ว่ามาอยู่นะคะมาดึกนิดนึงแต่ว่ามาอยู่ขอบคุณเอ่อกำลังสั่งซื้อขอบคุณนะคะไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่า ใครว่าใครสั่งซื้อนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอสักออเดอร์หนึ่งนะคะคุณลูกค้าขาขอบคุณค่ะใครใจดีที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะอยากได้กาแฟแพรรี่ไปทานซื้อไปฝากซื้อไปฝากใครที่มีญาติผู้ใหญ่หรือถ้ามีคนในครอบครัวที่ทานกาแฟอยู่แล้วแนะนำเลยนะคะ รับรองว่าติดใจแน่นอนเออมีพี่คนหนึ่งซื้อไปกินแล้วสรุปก็คือสามีเอาไปกินแล้วก็ติดใจต้องมาสั่งใหม่นะคะ รับประกันเรื่องรสชาติเรื่องความ หอม ของของตัวของตัวกาแฟนะคะแล้วก็ทั้งสามสูตรกลิ่นไม่เหมือนกันเลย นะคะตัวคอลลาเจนจะหอมเอ่อสตรอเบอรี่นะคะมันจะมีกลิ่นสตรอเบอรี่เพราะว่าใส่ผงสตรอเบอรี่นะคะแล้วก็ ตัว โคเอนไซม์ คิว สิบ จะหอมเห็ดหลินจือนะคะแล้วก็ตัว เบต้ากูแคนไม่ใช่ไม่ใช่ตัวลูทินกิงโกะนะคะจะหอมกลิ่นดอกดาวเรืองนะคะเพราะว่ามีสารสกัด จากดอกดาวเรืองนะคะขอบคุณค่ะตอนนี้ขึ้นฮอตแล้วนะคะ ขึ้นฮอตแล้วค่ะ กดตะกร้าได้เลยนะคะกดตะกร้าได้เลยนะคะขอสักคนละหนึ่งออเดอร์นะคะช่วยอุดหนุนหน่อยช่วยอุดหนุนหน่อยสำหรับคอกาแฟและสายทานกาแฟนะคะแนะนำกาแฟแพรรี่ด้วยนะคะฝากไว้ด้วยนะคะเผื่อใครแบบ เออซื้อไปทานเองก็ได้นะคะหรือจะซื้อไปฝากใครก็ได้เหมาะสำหรับเป็นของฝากด้วยนะคะเพราะว่าดูแพคเกจจิ้งทำอย่างดีเลยใช้กล่องแพ็กเกจอย่างดี หรูหรามากนะคะหรูหรามากนี่กล่องนี้สวยมากสีสวยมาก สีสวยมากนี่เห็นไหมนะคะอุ้ยมีคนสั่งซื้อแล้วขอบคุณค่ะ อ๋อมีคำสั่งซื้อเข้าแล้วขอบคุณค่ะ ใครใจดีจังเลย ขอบคุณมากนะคะใครใจดีจัง อืม กดตะกร้าได้เลยนะคะกดตะกร้าได้เลยนะคะ กดตะกร้าได้นะคะขอบคุณค่ะมีคำสั่งซื้อแล้ว ขอสักสิบออเดอร์อะสิบออเดอร์สำหรับค่ำคืนนี้นะคะสิบออเดอร์สักคนละหนึ่งออเดอร์นะคะสักคนละหนึ่งออเดอร์ห้าร้อยเจ็ดสิบท่านที่ดูอยู่นะคะขอบคุณทุกคนที่เคาะจอเคาะใจนะคะตอนนี้ห้าหมื่นใจละตอนนี้ตอนนี้ห้าหมื่นใจแล้วนะคะห้าหมื่นใจแล้ว ฝากกาแฟแพรรี่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ทุกคนค่ะช่วยอุดหนุนกันด้วยนะคะ ถ้าอยากแค่ลองทานก่อนซื้อไปหนึ่งกล่องก็ได้นะคะตอนนี้เหลือแค่สี่ร้อยห้าสิบบาทถ้าจำไม่ผิดนะคะ เหลือแค่สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะคะต่อหนึ่งกล่อง นี่ขึ้นฮอตแล้ว คุ้มค่าราคาเงินแน่นอนซื้อไปแล้วทานแล้วรับประกันเลยว่าคุ้มค่าราคาเงินแน่นอนทั้งรสชาติแล้วก็ ตัวสารสกัดนะคะตัวสารสกัดแล้วก็ ไอตัวบำรุงร่างกายนะคะ ไม่มีสารสกัดที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพเลยนะคะไม่มีน้ำตาลไม่มีครีมครีมเทียมนะคะหนึ่งกล่องมีทั้งหมดสิบห้าซองนะคะและหนึ่งกล่องมีถึงสามสูตรนะคะเป็นสิบห้าซองที่มีถึงสามสูตรนะคะจะทำให้การกินกาแฟของคุณมันไม่จำเจอีกต่อไปนะคะนี่ สูตรแรกซองสีชมพูจะเป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์แอลกลูตาไทโอนนะคะ อันนี้จะหอมกลิ่นสตรอเบอรี่ เพราะว่ามีส่วนผสมของผงสตรอเบอรี่นะคะ ช่วยเรื่องผิวผมเล็บกระดูกนะคะ อันนี้โคเอนไซม์ คิว สิบ เบต้ากลูแคนนะคะ อันนี้จะหอมเห็ดหลินจือ เพราะว่ามีสารสกัดจากเห็ดหลินจือนะคะ แล้วก็อันนี้จะดูแลเรื่องของภูมิคุ้มกัน และการซ่อมแซมเซลล์ในร่างกายนะคะ อันนี้ลูทีนกิงโกะนะคะ ใบแปะก๊วย ช่วยเรื่องของสายตาแล้วก็สมองนะคะ อันนี้จะหอมกลิ่นดาวดอกดาวเรือง เพราะมีเพราะว่ามีสารสกัดจากดอกดาวเรือง นี่นี่หนึ่งซองหนึ่งซอง ให้เนี่ยเนี่ยหนึ่งซองน้ำตาลให้ความหวานน้อยกว่าหนึ่งกรัมนะคะ ตอนนี้ยังเปิดพันธมิตรไม่ได้เพราะว่าตะกร้ามันเพิ่งเปิดพี่อยากเปิดพันธมิตรอยู่ แต่ว่ามันเปิดไม่ได้นะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ สามารถ อ่า สามารถชำระสามารถสั่งซื้อแล้วก็ชำระเงินปลายทางได้นะคะสำหรับกาแฟนะคะ เพราะว่าอยากให้ทุกคนได้ทานกันวิซีไม่มีนะคะวิซียังปักตะกร้าไม่ได้นะคะ ตอนนี้มีมีแค่กาแฟอย่างเดียวนะคะ ขออนุญาตขายกาแฟก่อนนะคะ ช่วยอุดหนุนกาแฟด้วยนะคะ สักคนละหนึ่งออเดอร์ก็ยังดีนะคะ ที่มาดูกันดึกๆนะคะ ใครที่เอ็นดูแม่ค้าก็ช่วยแม่ค้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สักคนละหนึ่งออเดอร์นะคะ สักคนละหนึ่งออเดอร์ขอหนึ่งออเดอร์นะคะ ช่วยกันนะคะหนึ่งกล่องมีทั้งหมดสิบห้าซอง เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ no sugar ไม่มีน้ำตาลและไม่มีครีมเทียมนะคะ ไม่มีไขมันทราน ไม่มีครีมเทียมแน่นอนนะคะ เออจ้านี่คืออะไรคะ จ้า จ้านี่คืออะไร กาแฟอร่อยแน่นอนค่ะ รับประกันนะคะ รสชาติออกแนวคาปูชิโน่นะคะ แล้วก็ตัวกาแฟนี่ใช้สารสกัด เอ้ยใช้ผงกาแฟโรบัสต้าแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ใช้ผงกาแฟโรบัสต้าแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ อืม ไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวังแน่นอน ไม่ผิดหวังแน่นอน สนใจกดตะกร้าได้นะคะ สนใจกดตะกร้าเลย สนใจกดตะกร้านะคะ นี่ปักตะกร้าให้เรียบร้อยแล้ว สักหนึ่งออเดอร์นะคะ สักหนึ่งออเดอร์สำหรับคนที่อยากอุดหนุนกาแฟกันนะคะ ขอหนึ่งออเดอร์นะคะสำหรับคุณลูกค้าที่น่ารักและที่นอนดึกเป็นเพื่อนกัน คืนนี้ขออนุญาตขายกาแฟทั้งคืนไปเลยนะคะ <laughs> นะคะ คืนนี้ขออนุญาตขายของก่อนนะคะ วันนี้ไม่ได้ทำงานเลย รู้สึกแบบ รู้สึกแบบไม่ได้ทำงานเลย โอ้ยมีคำสั่งซื้อแล้วขอบคุณค่ะ วันนี้ไม่ได้ทำงานเลยจริงๆนะ เพราะว่า เพราะว่า อ่า ขอบคุณสำหรับคำสั่งซื้อนะคะ มัวแต่ไปงานแต่งมาวันนี้ก็เลยไม่ได้ไลฟ์ขายของเลย ปกติจะขายปลาขายอะไรนะคะ วันนี้ก็นอน กลับมาแล้วก็เลยนอนยาวเลย ตื่นมาอีกทีกลับมาจาก กลับมาจากงานตอน เอ่อ เที่ยงทานข้าวแล้วก็นอนยาวตื่นมาสี่โมงเย็น อุดหนุนกาแฟด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ใครใจดีอุดหนุนกาแฟแพรรี่นิดนึงนะคะ สั่งแล้วค่ะหนึ่งกล่องความดันสูงทานได้ ทานได้ค่ะ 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 ขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณที่อุดหนุนกันนะคะ โปรสามกล่องถูกมากเลยนะ ถ้าใครมีเงินอยากให้ซื้อไปเถอะสามกล่องถูกมากเลยเหลือแค่เก้าศูนย์ศูนย์เอง จาก หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทขายแค่ เก้าศูนย์ศูนย์ ขายแค่ เก้าร้อย บาท เพราะว่าอยากให้เอาไปลองทานกันก่อนกำไรแทบไม่เหลือแล้ว แต่ว่าอยากให้กินกันนะคะ เก้าศูนย์ศูนย์ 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 นะคะ โปรเปิดตะกร้าเรียกว่าโปรเปิดตะกร้าค่ะ เป็นโปรเปิดตะกร้า เป็นโปรเปิดตะกร้า เพราะว่าเพิ่งเปิดตะกร้าใน TikTok ได้นะคะ เพิ่งเอา เพิ่งเอากาแฟลงตะกร้าได้นะคะ ก็เลยแบบลดราคาให้อีกจากปีใหม่ที่จัดโปรไป เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ตอนนี้เหลือแค่ เก้าศูนย์ศูนย์ เก้าศูนย์ศูนย์ เท่านั้นเองนะคะ ขอบคุณค่ะ อืม สนใจกดตะกร้าได้เลยนะคะ เอาไปสามกล่องเลย เอาไปสามกล่องเลย สี่สิบห้าซอง เอาไปสามกล่องเลย สี่สิบห้าซอง อยู่ต่างประเทศแนะนำให้ญาติที่เมืองไทยสั่งให้นะคะ มีลูกค้าหลายคนอยู่ต่างประเทศ แต่ว่าอยากอุดหนุนก็ให้ลูกค้า เอ้ย ให้ ให้ญาติที่เมืองไทย <coughs> ดิฉันมี เอฟ ซี ที่เป็นคนต่างประเทศเยอะนะคะ เขาก็จะให้ญาติที่เมืองไทยซื้อให้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคำสั่งซื้อนะคะ ขอบคุณทุกคำสั่งซื้อนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ มี มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ แต่สามกล่องก็ถูกมาก ซื้อทั้งทีเอาไปสามกล่องเถอะจ้า ซื้อทั้งทีเอาไปสามกล่องเถอะจ้านะคะ สามกล่องเหลือแค่ เก้าศูนย์ศูนย์ นะคะ เอาไปแค่ เก้าศูนย์ศูนย์ จาก หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทเหลือ เก้าร้อย บาทถ้วนนะจ๊ะ กดตะกร้าได้เลย เอาโปรสามกล่อง โปรสามกล่อง สองกล่องเหลือแปดร้อยบาท สองกล่องเหลือแปดร้อยบาทนะคะ สองกล่องเหลือแปดร้อยบาทค่ะ กดตะกร้าได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้ขึ้นฮอตสิบแปดแล้วนะคะ ขึ้นฮอตสิบแปดแล้วมีคนกดดูสิบแปดคนแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปกดตะกร้าดูได้นะคะ ไปกดตะกร้าดูได้นะคะ นี่เอาตะกร้ามาลงให้แล้วนะคะ สั่งซื้อง่ายๆ